อ้าวสวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิธีการรักษา ปลาดุกนาเริ่มป่วย นะครับทำยังไง เบื้องต้นเอามีดเอาเขียงก่อนเลย เออเบื้องต้นนะครับเตรียมอุปกรณ์เย็ดเข้ เออ ไม่ใช่อุปกรณ์รักษานี่อุปกรณ์ อุปกรณ์ผ่าตัดนะครับ หยอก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  อ่า ช่วงอากาศหนาว สามสี่ วันนะครับอ่าแล้วก็เราก็เอาปลามาด้วยใช่ไหม เราปลาวันนี้หนึ่งอาทิตย์ได้ยัง อ่าประมาณห้าวันนะครับ เริ่มวันที่ห้าจะมีอาการป่วย นะครับ จริงๆแล้วป่วยมาตั้งแต่สองวันสามวันแล้วนะ อ่าวันมาก็เริ่มเริ่มเริ่มอ่อนแอมาแล้ว นะครับ ลักษณะการป่วยก็คือคลีบ หลังนะครับ อ่าโดนชอนชัยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะเปื่อยโดนกัดนะครับ อ่า ตัวไหนป่วยเราจะคัดแยกก่อนอันดับแรกอันนี้เราจะคัดแยกนะครับ วิธีการคัดแยกก็เลือกตัวป่วยที่ ที่ป่วยมากนะครับที่ติดเชื้อนะครับ นี่ดู นี่มันจะกินข้างหลังนะครับพวกนี้จะเป็นแบคทีเรียนะครับอ่า กินด้านหลัง วิธีการรักษาของเราก็คือเราคัดแยกนะครับ ตัวป่วยแยกตัวป่วยนะครับ อ่าเราใส่เกลือ นะครับ <coughs> แล้วก็เรารักษาภายนอกโดยอ่าเขาเรียกว่า เอ็น เอฟ ร้อยใช่ไหม อ่าใส่ยา เอ็น เอฟ ร้อยนะครับเป็นยารักษาภายนอกนะครับ อ่าเป็นจะ จำพวกอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ กรดอ่อนๆนะครับเพื่อฆ่า พวกแบคทีเรียนะครับนี่ แต่ตอนนี้ก็ เราลองทำมาสามสี่วันไม่หายนะครับ แช่เกลือก็แล้วนะครับไม่หายนะครับก็ต้องใส่ยา เอ็น เอฟ ร้อย อันนี้มันเป็นแบคทีเรียนะครับนี่นี่ น้ำที่ออกมาเป็นไขมันหมดเลยนี่ นี่เป็นไขมันนะครับพี่ ไขมัน กักตัวตาย นะครับ อันนี้เราเริ่มทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวล้างบ่อใหม่นะครับ อ่าล้างบ่อใหม่ เดี๋ยวเราจะทำไบโอฟอกนะครับบ่อนี้ อ่าใส่จุลินทรีย์เพื่อไม่ให้นะครับไม่ให้อ่า แบคทีเรีย บูมเยอะ นี่ อันนี้ลงมาห้าร้อยกิโลนะครับ อ่า วันนี้น่าจะเสียหายประมาณร้อยโล ร้อยโลได้ไหมวันนี้ อ่าร้อยกิโลนะครับ ยาวไม่อยู่ครับอ่า เอ็น เอฟ ร้อยเอาไม่อยู่แล้วนะครับ นี่แหละนี่อุปกรณ์อุปกรณ์รักษานะครับนี่ อุปกรณ์รักษา เออ อันนี้เราทำกินเองนะครับ เราจะลองดูดิว่า ปลาดุกนา เออที่เขาขายกันกิโลละสองร้อยนี่อร่อยไหมนี่เดี๋ยวจะลองดู นี่ปลาดุกนานะครับอุยนา อ่าวิธีดูว่าอุยนาจริงหรือเปล่าดูยังไงนะครับ ดูตรงกระโหลกอ้าวจับมันดูตัวนึง ปั๊บนะครับ โอเคนี่กระโหลกนะครับนี่กระโหลกมันจะมนนะครับช่วงสันกระโหลกตรงนี้นะไม่มีส่วนแหลมเลยมันจะมนนะครับ อ่าโอเคแล้วข้างลายเป็นลายตาช่างจุดๆอ่าถ้าโตหน่อยมันก็จะหายไปนะครับ
ครับ เริ่มหายแล้วพี่
นี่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 เดี๋ยวให้ดูนะครับ
เห็นลางๆเป็นเส้นเลย
นี่เป็นลายจุดนะครับเป็นลายจุด นะครับ เป็นเส้นตรงๆอ่า ปลาป่วยได้ตลอดครับ จะไม่มีช่วงนะครับแต่ช่วงหน้าหนาวเนี่ย ก็จะเขาเรียกว่า รักษายาก <coughs> หน่อยนะครับ อ่าด้วยด้วยภูมิเขาลดด้วยนะครับ อ่า แต่ปลาในบ่อเราไม่มีเสียหายนะครับ ปลาบ่อปกติมีเสียหายป่ะ อ่าบ่อละสองตัว อ่า ปกติถ้าหน้าหนาวนี่ปลาเราตายแบบว่าโอ้โห เออนี่จ่อยร้อยศพนี่แหละ เออ เก็บกันวันเป็นร้อย นี่ นี่วิธีการรักษาของเราก็ เดี๋ยวเราก็คัดแยกก่อนนะครับคัดแยกตัวป่วย นะครับ อ่าแยกตัวป่วย แล้วก็ เอาตัวที่อ่าไม่ป่วยนะครับ ใส่อีกที่หนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็เราจะมีการทรีตยานะครับยาของเราเป็นยาฆ่าปรสิตไปภายนอกนะครับ ฆ่าแบคทีเรียภายนอกนะครับ ชื่อว่า เอ็น เอฟ หนึ่งร้อยนะครับอ่ายาตัวนี้คือเอาไว้แช่นะครับเป็นยาแช่ ยาพวกนี้จะไม่ส่งผลต่อนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผู้บริโภคนะครับ อ่า เอ็น เอฟ หนึ่งร้อย เป็นยาสูตรที่แลบคิดมานะครับ โอ้โหน้ำสีขาวเลยเว้ย เป็นไขมันล้วนๆนะครับ ฮะ ใช่มันขับเมื่อออกใช่ป่ะ เออ อ่าเดี๋ยวเราจะล้างบ่อก่อนนะครับล้างบ่อขัดบ่อนะครับ อ่า ดูบ่อนั้นเดี๋ยวให้ดูบ่อ นี่เห็นไหม <coughs> อันนี้ที่ตายนะครับที่ตาย หนึ่งเข่งนะครับ อยู่ประมาณเกือบสองเข่งอ่ะ เข่งละห้าสิบโล อ่ะวันนี้ก็พามาดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศวิธีการรักษาปลาก็คืออันดับแรกเลยนะครับ ถ้าป่วยใส่เกลือนะครับใส่เกลือ นะครับอ่าใส่เกลือแล้วก็ อ่าเราจะไม่ให้วิตามินนะครับ วิตามินเนี่ยให้ไม่ได้นะครับถ้าปลาป่วย นะครับ ถ้าปลาป่วยเนี่ยเราให้วิตามินไปเชื้อโรคแข็งแรงด้วยนะครับ เราไม่ได้ให้วิตามินนะครับอาอาหารให้ตามปกตินะครับ ยาเราไม่ให้นะครับเราจะอัดจุลินทรีย์เข้าไปนะครับ <coughs> ถ้าปลาป่วยนะครับจุลินทรีย์ช่วยอะไร เออ เดี๋ยวหาว่าพอผมบอกว่าเออใส่จุลินทรีย์เข้าไปหาว่ากูหลอกขายจุลินทรีย์อยากขายจุลินทรีย์ไม่ใช่นะพี่ พี่ต้องรู้ก่อนว่าเบื้องต้นนะครับ ปลาป่วยได้เพราะอะไร เพราะ แบคทีเรียที่ก่อโรคเยอะนะครับ อ่านี่เห็นไหม ปลาบ่อนี้ไม่ป่วยเลยเห็นไหม อ่า สองนะครับ มีการอมเชื้ออมโรคมาตั้งแต่ ตอนเอามานะครับขนย้ายมานะครับตั้งแต่ฟาร์มเดิมนะครับในฟาร์มผมจะไม่มีเชื้อนะครับ เรากำจัดเชื้อด้วยแบคทีเรียตัวดีครับคือจุลินทรีย์ครับเราจะใส่จุลินทรีย์ในน้ำเข้าน้ำออกตลอดนะครับฉะนั้นคือจุลินทรีย์จะอยู่ในระบบฟาร์มค่อนข้างเยอะนะครับถือว่าเยอะมากเพราะว่าเราใช้ จุลินทรีย์ทั้งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทั้งในกระบวนการ เลี้ยงนะครับ กระบวนการทิ้งน้ำเสียนะครับกระบวนการเอาน้ำกลับมาใช้ใหม่นะครับฉะนั้นเมื่อไหร่นะครับ จุลินทรีย์อยู่ในน้ำเยอะแบคทีเรียตัวร้ายก็น้อยนะครับแบคทีเรียตัวร้ายก็คือแบคทีเรียที่ไม่เกิดก่อเกิดโรคนะครับ พอแบคทีเรียตัวดีเยอะนะครับปลาก็จะไม่ป่วยนะครับฉะนั้นอันดับแรกถ้าปลาเริ่มป่วยใส่เกลือนะครับ ใส่จุลินทรีย์จุลินทรีย์ไม่ใช่ยานะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับอ่า ก่อนที่จะคุย เรื่องตลาดยากที่สุดถูกต้องพี่อย่าเพ้อเจ้อนะครับเรื่องตลาดอย่าเพ้อเจ้อว่าคนจะมาจับให้ในราคาสูงๆแล้วพี่จะเป็นเศรษฐีเพ้อเจ้อพี่เพ้อเจ้อ อืมคนพวกนี้เพ้อเจ้อครับ นะ โอเค อ่าจุลินทรีย์ไม่ใช่ยารักษานะครับอ่าใครอยากจะฟังต่อช่วยพิมพ์ให้ผมหน่อยว่าจุลินทรีย์ไม่ใช่ยารักษาครับ เกินยี่สิบคนผมไปต่อนะครับ อ่าเพราะผมอยากจะบอกว่าบางคนแบบปลาป่วยแล้วจะเอาจุลินทรีย์ไปรักษาไม่ใช่นะครับ อ่าพี่พิมพ์หน่อยนะครับเราจะมีปฏิสัมพันธ์กันนะครับอ่าพี่จะได้จำได้ด้วยนะครับอ่าจุลินทรีย์ไม่ใช่ยารักษาครับพี่ ถึงยี่สิบคนผมไปต่อนะครับ ถ้าไม่ถึง ผมขออ่าจบการ Liveสดแค่นี้นะครับ อย่างอื่นง่าย <coughs> ไม่จริงพี่ ตลาด พี่บอกว่ายากแต่การเลี้ยงง่ายพี่ไม่จริงขี้โม้พี่ อ่า ไม่จริง เลี้ยงก็ยากครับพี่ยากทุกขั้นตอนนะครับ อ่าฉะนั้นคือการเลี้ยงก็ยากนะครับการขายก็ยากแต่ถ้าเมื่อไหร่พี่มีความรู้นะครับสบายลดความเสี่ยงครับ อ่าโอเค นี่เห็นไหมจุลินทรีย์ไม่ใช่ยารักษาครับถูกต้องครับพี่จุลินทรีย์ไม่ใช่ยารักษาโรคนะครับ อ่าจุลินทรีย์แค่ช่วยบำบัดนะครับพี่บำบัดนะครับให้การกินนะครับการย่อยนะครับอ่า จุลินทรีย์พวกนี้พอได้เข้าไปในระบบไดเจสนะครับระบบการย่อยอาหารในระบบลำไส้เขาก็จะไปเกาะอยู่ที่ผนังลำไส้นะครับ อ่ามันจะช่วยย่อยนะครับ ย่อยแบคทีเรียย่อยของเสียนะครับอ่ามันจะกินนะครับ บางตัวกินแอมโมเนียบางตัวกินโปรตีนนะครับอ่าแลคโตสบางตัวกิน พวกอ่านมนะครับ บางตัวกินไขมันนะครับอ่ามันจะไปกำจัดของเสียนะครับแล้วพอกำจัดของเสียปั๊บปลาก็จะสดชื่นขึ้นนะครับปลากินเยอะขึ้นอ่าสร้างภูมิต้านทานให้ปลาได้นะครับ อ่า นี่ <coughs> จุลินทรีย์ไม่ใช่ยารักษาสุดยอดพี่ฉะนั้นคือถ้าเมื่อไหร่พี่ลองเลี้ยงนะครับลองเลี้ยงปลานะครับแล้วใช้จุลินทรีย์ในระบบตลอดนะครับหลายคนที่ใช้จุลินทรีย์อยู่ในระบบการเลี้ยงตลอดปลาจะไม่ค่อยป่วยเมื่อปีที่แล้วเดือนนี้เหมือนกันนะครับ ปลาผมตายเยอะมากนะครับอ่าเยอะมากนะครับ อ่าในช่วงนั้นก็คือปลาอัตรารอดเนี่ยต่ำมากนะครับอัตรารอดผมต่ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เก้าสิบห้านะครับ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบนะครับอัตรารอดแค่นั้นเองแต่เราเลี้ยงเยอะความหนาแน่นเยอะฉะนั้นคือการตายสูงพอการตายสูงนะครับอ่า หน้าหนาวเราไม่รู้นะครับ หน้าหนาวเราไม่รู้เราไม่มีการป้องกันเราไม่เคยให้จุลินทรีย์เราไม่เคยให้วิตามินนะครับเราไม่รู้พอเราไม่รู้ปลาตายเยอะแต่ปีนี้ ผลของปลาตายน้อยมากนะครับปลาตายบ่อละสองตัวนะครับ สองตัวตัวสองตัว สวัสดีครับ อ่าปลาตายน้อยมากพอปลาตายน้อยมากเรารู้แล้วว่าจุลินทรีย์มีผลนะครับมีผลยังไงบ้างนะครับหนึ่งคือช่วยสร้างภูมิต้านทานสร้างยังไงพี่พี่รู้เปล่าว่าสร้างยังไงอ่า วิธีการสร้างภูมิต้านทานอ่าผมให้ผมเปรียบเทียบเรื่องยาก่อนนะครับปลาที่กินยานะครับปลาป่วยแล้วพี่ให้กินยานะครับ พอเริ่มป่วยปั๊บพี่ก็ให้กินยาก่อนเลยบางทีไม่ป่วยก็ให้กินยาดักไว้ก่อนนะครับ อ่า <coughs> อ่าบางคนให้กินยาดักไว้ก่อนนะครับยังไม่ป่วยก็ให้กินยาดักนะครับ ฉะนั้นคือแบคทีเรียหรือเชื้อโรคที่แฝงตัวอยู่ในตัวปลา นะครับหรือในแหล่งน้ำที่พี่ให้เลี้ยงอยู่นะครับ เขาก็จะจำได้แล้วว่ายาเหี้ยเนี่ยแม่งทำให้เราตาย นะครับเราจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันไอ้ไอ้นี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 ้แบคทีเรียก่อนนะเชื้อโรคก่อนนะเราจะต้องสร้างภูมิคุ้มกัน เราจะสร้างเกราะเราจะต้องทำยังไงให้แข็งแรงเพื่อไม่ให้ยาไอ้ตัวที่แบบมนุษย์โง่เง่าเนี่ยใส่เข้ามาเนี่ย แล้วทำให้เราตายเนี่ยไม่ได้เราจะต้องอยู่รอด อ่าพวกแบคทีเรียเชื้อโรคคิดอย่างนี้นะ เออไอ้มนุษย์ควายมึงใช้ยาตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวกูจะสร้างเกราะแข็งแกร่งขึ้นมาอ่า พอปั๊บ พอ พี่เลี้ยงไปนะครับ อ่าแบคทีเรียมันเริ่มสร้างตัวเองให้ รู้จักกับยาตัวนี้ ยาตัวนี้แม่งฆ่าไม่ตายแล้วเว้ยมันก็บูมขึ้นมาอีกนะครับอ่าแบคทีเรียบูมขึ้นมาอีก พี่ก็ต้องใช้ยาแรงกว่าเดิมอีกนะครับเพราะยาตัวเดิมไม่ตายแล้ว รักษามันไม่หายแล้วเพราะ แบคทีเรียแม่งฉลาดนะครับ อ่าพี่ก็ต้องใช้ยาแรงอีก พอพี่ใช้ยาแรงปั๊บ อ่ามันก็ปรับตัวขึ้นมาอีกอ่าเดี๋ยวกูจะต้องพัฒนาตัวเองไอ้มนุษย์ควาย มึงฆ่ากูไม่ตายหรอกเออเป็นอย่างเงี้ยครับพี่ใช้ยาจนจับ บาง บางท่านนะครับอ่าปลาตายยันจับนะครับ ยาก็รักษาไม่หายนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับในทางกลับกัน ปลาที่ไม่ได้ให้กินยาเลยนะครับ อ่ามีแต่ให้จุลินทรีย์ไปปั๊บพอไม่ให้กินยานะครับแบคทีเรียตัวร้ายมันน้อยมากนะครับทำยังไงก็บูมไม่ได้บูมไม่เยอะเพราะว่าแบคทีเรียตัวดีจากจุลินทรีย์เราเติมไปตลอดนะครับ พอแบคทีเรียน้อยนะครับ กำลังมันน้อย เข้าไปอยู่ในตัวปลาตัวปลา จำได้เว้ยภูมิคุ้มกันเฮ้ย มีศัตรูเข้ามาแล้วนะครับอ่ามีศัตรูเข้ามาแล้ว ภูมิคุ้มกันมันก็เข้าไปฆ่าแล้วมันก็จำไว้ว่าแบคทีเรียตัวเนี้ยกูได้ฆ่าสำเร็จ แล้วภูมิคุ้มกันมันก็สร้างนะครับ พวกแอนติบอดีมันก็สร้างภูมิคุ้มกันที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อ่า พอแบคทีเรียตัวไหนเข้ามา มันก็จำได้ มันก็ฆ่าได้หมดนะครับ ตัวปลาเนี่ยฆ่าได้หมดนะครับ แอนติบอดีของตัวปลาเนี่ยมัน มันจำได้ครับพี่ ฉะนั้นคือพอเลี้ยงไปเลี้ยงมานะครับ ปลามันก็จะไม่ป่วย ปลาก็จะแข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ที่พี่เลี้ยง ฉะนั้นคือเราไม่ต้องใช้ยาพี่ เน้นมาใช้จุลินทรีย์กันเถอะนะครับ อ่า ได้ความรู้ไหมครับ อ่า อาจจะเล่าเหมือนเด็กอนุบาลนิดนึงนะครับ อ่า กลางคืนเปิดไฟใส่ในบ่อเป็นไรไหมครับ ไม่เป็นไรครับพี่ ปลาไม่ได้โตด้วยการสังเคราะห์แสงนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ เปิดไฟเลี้ยงที่มืดได้หมดนะครับ มันไม่ได้โตด้วยการสังเคราะห์แสงครับ หรือปลาโตด้วยสังเคราะห์แสงไหนบอกหน่อยสิครับ ใช่หรือเปล่าครับ ต้องให้แสงมันมันถึงโตไหมครับ บางครั้งมันอยู่ที่อุณหภูมิสิ่งแวดล้อมครับพี่ครับ ใครบอกว่าเป็นโตปลาโตได้ด้วยสังเคราะห์แสงพิมพ์มาหน่อยนะครับ พิมพ์มาหน่อย <coughs> อ่า ใครได้ความรู้มั้งครับ ใครได้ความรู้กดหนึ่งครับ อ่า ใครได้ความรู้แล้วก็แชร์ก็ ใครได้ความรู้ด้วยแชร์ด้วยกดสองครับ ใครได้ความรู้อย่างเดียวไม่แชร์กดหนึ่งมา นี่ ในลูกน้องก็ทำอยู่นะครับ เราคัดแยก เนี่ยปลาไม่ตายเลยเห็นไหมครับ ปลาไม่ค่อยตาย ไม่ค่อยป่วยนะครับเนี่ยเห็นไหม อืม เดี๋ยวผมโยนให้ดู มันก็ <coughs> กินหรือเปล่าไม่รู้ แต่อากาศเย็นๆนะครับ อากาศหนาว นี่ พี่สายันนะครับ ขอบคุณมากครับ อ่า กดสองกดหนึ่งเห็นไหมครับ ได้ความรู้พี่ได้ความรู้ <coughs> อย่างน้อยๆแบ่งปันนะครับ แบ่งปัน อ่า ขอบคุณมากนะครับ เราไม่ได้มีเจตนาที่จะมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า เมาเปรียบนะครับ เราแค่มีเจตนามาแบ่งปันนะครับ นี่ อย่างพวกเนี้ย คนที่เลี้ยงปลาไม่อยากประสบหรอกพี่ ผมก็เหมือนกัน เราก็ไม่ได้อยากประสบหรอก เรื่องปลาป่วยเนี่ยเห็นไหม น้ำเป็นไขมันหมดนะครับนี่
ปลาเขาเรียกอาหารสด
เออ ปลาเลี้ยงอาหารสดมาทำไมอ่ะ
นี่สีน้ำก็มันออก
เออ แล้วมันไม่ค่อยกินอาหารใช่ป่ะ <coughs> อ่า นี่
กินข้าวเลยรู้เลย
มันกินอาหารไม่เป็น
แล้วปลากินอาหารสดเหมือนของลูกไอ้กินอาหารเม็ดเหมือนของลูกบ่อเรา
นี่
ไม่เกินสามวัน
ใช่ป่ะ
ครับ
อ่า คือเราไม่ได้อยากจะมาโชว์เรื่อง ปลาป่วยนะครับ
ผมไม่อยากทำเลย
เออไม่มีใครอยากทำหรอกแต่วันนี้คือมันป่วย เราก็ให้เป็นวิชาทานกับคนอื่นนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราก็จะเตรียมนะครับผ่าตัด ไหนลองแล่แบบแผลอันหนึ่งดิ ไอ้ จอย ตัดหัวนะตัดหัวแล้วก็ แผล อันนี้เราจะกินเองครับกินเอง เออ ลูกน้องเรามีประมาณเกือบสิบชีวิตนะครับเราจะไม่เอาตัวที่นนที่ตายแล้วหน่อย ที่มันตายสดอ่ะ เออ อ่า นั่นละ อันนี้คือพวกที่ ไม่น่ารอดนะครับ ปลาป่วยจะเป็นยังไงครับวิธีดูยังไงดูแบบไหน อ่าหนึ่ง เงาเงานะครับอ่าไม่กินอาหาร นะครับเป็นแผล คีบ สันหลังนะครับนี่ เดี๋ยว จับที่มันป่วยตัวนึงนี่ แน่ โอเคนี่อย่างนี้ครับ
มีเนื้อตายเลย
เนื้อมันตายนะครับ น่เป็นครีบกกหูบวมนะครับ อ่าครีบเป็นแผล นี่ ตอนนี้หลังจากอันนี้เสร็จเราก็ทำความสะอาดฟาร์มนะครับ นี่ นี่แผล นั่นละ โอเคสวย
พอถอดออกมาสิบ่เหลือซ้ำนี่มันเหลือ
เออนี่นะ โอ้โหแต่เนื้อมันเหลืองมากเลยนะ นี่ปลานานี่คือแบบโอ้โหดูดิ
เอกเอกลักษณ์มันเลย
เอกลักษณ์มันเลยใช่ป่ะ โอ้โหสุดยอด
ไอ้จอยตัด
นี่ดู ตายดิเห็นไหม เสียหายเป็นหมื่นนะครับ อันนี้คือบ่อที่ปกตินะครับปลาปกติก็จะว่ายปกติ อ่า alert ปกตินะครับ อันนี้บ่อปลาป่วย มันจะเชื่องช้านะครับ อ่า ครีบหลังเป็นแผลไหมครับ นี่เห็นไหมครีบหลังเป็นแผล เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับ แบคทีเรียอมโรคมาตั้งแต่ที่ฟาร์มนะครับ อ่า อมโรคมา ฉะนั้นปลาพวกนี้นะครับ พอมาอยู่ที่เราเราไม่ได้ให้ยาปฏิชีวนะนะครับ การขนย้ายเกิดความเครียดนะครับทำให้ปลามันเครียดภูมิต้านทานตกนะครับ อ่า แชร์แล้วขอบคุณมากครับ ขอบคุณร้อยสี่สิบท่านร้อยห้าสิบท่านนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ คนที่แชร์ขอให้บุญบารมี นะครับ กรรมดีอันไหนที่ผมได้ทำไว้นะครับ ยกให้พี่ทั้งหมดนะครับ อ่า ขอบคุณมากที่แบ่งปันความรู้ให้กับคนอื่นนะครับ อ่า เป็นวิชาทานให้กับคนอื่น เขาจะได้เอาไปปรับใช้นะครับ แก้ปัญหาเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ อ่า ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ แนะนำนะครับ อ่า ผมมองว่าเราณวันนี้เราเป็นคนไทยต้องการคำว่าแบ่งปันนะครับ พี่ ต้องการคำว่าแบ่งปัน ผมไม่รู้ว่าพี่ไม่ต้องการหรือเปล่า หรือคนไหนไม่ต้องการบอกได้นะครับ อย่ามาแบ่งปันผม อ่า ไม่ต้องมาแบ่งปันผมเลยนะครับ มาเอาเปรียบผมเถอะ ไม่มีใครชอบหรอกครับพี่ ทุกคนชอบแบ่งปันนะครับ แชร์แล้วครับ ผมอายุยี่สิบสามเองครับพี่เพิ่งเริ่มทำครับ สุดยอดครับ อ่าผอมๆเลย ปลาดุกมีจุดขาวๆไม่กินอาหารทำยังไงดีครับอ่าณวันนี้คือมันอ่าปลากินไม่กินอาหารเนี่ยหนึ่งอุณหภูมิสองป่วยนะพี่ มันป่วย นี้เราก็ขัดทำความสะอาด อ่ะ สุดยอดครับขอบคุณครับอ่าไป วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับวันนี้แค่นี้ก่อน ไม่มีอะไรมากมายวันนี้ก็ถือว่า ให้มาดูนะครับให้ดูว่า วันที่เราแฮปปี้ก็มีนะครับ วันที่เราเหนื่อยก็มีวันที่เราเจอปัญหาก็มี นะครับ มนุษย์แล้วล้วนแล้วมีทุกเรื่องนะครับฉะนั้นคือมันครบรสนะครับไม่มีใครอยากให้มันเกิดนะครับ นี่อันนี้คือ เหมือนพอมันตายนะครับ อ่า พอมันป่วยนะครับ พอดูแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องทำอย่างนี้นะครับ ทุกครั้งไปนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผม replay ให้เลยนะครับ อันดับแรกล้าง clean นะครับ คัดแยกนะครับ อ่า เปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ ใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือเสร็จนะครับ อ่า เรามีการแช่ยาภายนอกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าแบคทีเรียติดที่ติดตามตัวเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็บางคนใช้ด่างทับทิมได้ครับ อ่า บางคนไม่ได้ใช้ด่างทับทิมนะครับ บางคนใช้ อ่า เขาเรียกว่าฟอร์มาลีนแช่ได้นะครับ บางคนใช้เกลืออย่างเดียวได้ แต่ตอนนี้ผมว่าเกลือไม่อยู่แล้วนะครับ เกลือน่าจะไม่อยู่นะครับ ถ้าหนักๆแบบนี้นะครับ ผมมองว่าณวันนี้มันจะต้องเป็นยารักษาภายนอกนะครับ อ่า ยารักษาภายนอกยาพวกนี้จะต้องเลือกใช้ อ่า โดสนะครับ แล้วก็ อ่า ยาที่ไม่สามารถนะครับ เขาเรียกว่าตกค้างนะครับ อ่า ไม่สามารถตกค้างนะครับ อ่า ฉะนั้นคือ อ่า พอเรานี่เสร็จเปลี่ยนน้ำขัดนะครับ แล้วก็รักษาภายนอกไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ อ่า จุลินทรีย์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำฟอกบ่อนี้กันนะครับ อ่า เดี๋ยวเอาออกซิเจนมาจากบ่อนี้ เราเอามาทำฟอกนะครับ นี่เรามาทำฟอกบ่อนี้กันบ่อดินน้ำเต็มใส่จุลินทรีย์ได้ไหมครับ ทิ้งไว้เลยได้ไหมได้ครับพี่ไปให้จุลินทรีย์เข้าไปบูมข้างในก่อนได้ครับ อ่าได้ ราคาแพงกว่าไหมราคาก็ราคาตลาดแหละครับพี่แต่ปลาพวกนี้คือมันเป็นปลาที่ค่อนข้างเกรดพรีเมียมนะครับ พี่ขายถูกได้ พี่แจกฟรีได้ พี่ขายแพงได้นะครับ พี่เลือกเอาเลย พี่อยากจะขายแพงขายครับ ใครใครค้ามาค้านะครับ อ่า พี่อยากจะขายถูกได้ ขายถูกก็ดีครับ ลูกค้าชอบนะครับ อ่า พี่อยากจะแจกฟรีก็ได้ครับ ได้หมดครับ อ่า โอเค นี่ลูกน้องก็เตรียมผลอาหารนะครับ มีให้อาหารรอบเช้านะครับ โอเค ตามนั้น สวัสดีครับ